สวัสดีครับธีรวัฒน์ บรรเจิดสุริกุล ผู้จัดการกองทุนเปิด K Property Infra Flexible Fund หรือ K-PROPI ที่เน้นลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ และโครงสร้างพื้นฐาน ปัจจุบันเน้นลงทุนในไทยและสิงคโปร์เป็นหลัก โดยกองทุนนี้เน้นลงทุนในทรัพย์สินที่สร้างรายได้สม่ำเสมอ แม้ในยามเศรษฐกิจผันผวน อย่างเช่น ค่าเช่าในห้าง หรือค่าเช่าโกดังสินค้าเป็นต้น โดยตั้งแต่จัดตั้งกองทุนจนถึงช่วงก่อนที่จะมีการระบาดของโควิด -19 กองทุนนี้สามารถจ่ายปันผลให้กับนักลงทุนได้อย่างสม่ำเสมอ ในช่วงปีที่ผ่านมากองทุน K-PROPI ได้รับผลกระทบ เนื่องจากผู้ประกอบการบางกลุ่มได้รับผลกระทบจากโควิด -19 ทำให้ต้องมีการปรับลดค่าเช่าเพื่อช่วยกันในยามวิกฤต อย่างไรก็ตามในปี 2021 นี้ คาดว่าสถานการณ์จะเริ่มคลี่คลาย และกิจกรรมทางเศรษฐกิจจะกลับมาฟื้นตัว ซึ่งแน่นอนครับว่ากองทุน K-PROPI จะสามารถสร้างผลตอบแทนที่ดีได้ในระยะยาว ตามการฟื้นตัวของเศรษฐกิจ เรามาดูในระยะสั้นกันครับ กิจกรรมทางเศรษฐกิจและค่าเช่าพื้นที่น่าจะยังคงได้รับแรงกดดันจากการแพร่ระบาดต่อไป อย่างไรก็ดี ช่วงจังหวะเวลานี้ถือเป็นโอกาสที่ดีของนักลงทุน เพราะหลังจากนี้เศรษฐกิจก็น่าจะเริ่มฟื้นตัวในระยะถัดไป จากการที่ประชาชนเริ่มได้รับวัคซีนต้านโควิด -19 รวมไปถึงการกลับมาเปิดประเทศเพื่อรับนักท่องเที่ยวต่างชาติอีกครั้ง ส่งผลให้ราคา REIT ทั้งในไทยและสิงคโปร์ที่ปรับลดลงค่อนข้างมากในช่วงปีที่ผ่านมากลับฟื้นตัวและสร้างผลตอบแทนที่ดีในระยะถัดไป ด้วยกลยุทธ์การลงทุนของเราที่มีการคัดสรรและเลือกลงทุนในทรัพย์สินที่มีคุณภาพ มีสถานะทางการเงินที่แข็งแกร่ง สามารถรับความผันผวนของเศรษฐกิจได้ในระยะสั้น และให้ผลตอบแทนที่ดีได้ในระยะยาว จากการประเมินสถานการณ์ขั้นต้น คาดว่าในปี 2021 นี้กองทุน K-PROPI จะได้รับผลตอบแทนจากเงินปันผลของสินทรัพย์ที่กองทุนลงทุนอยู่ประมาณ 5% และทำให้ผลตอบแทนโดยรวมอยู่ที่ 8% ครับ ในช่วงที่ผ่านมา REIT ทั้งในไทยและสิงคโปร์ต่างปรับตัวลดลง โดย REIT ในไทยได้ปรับตัวลดลงกว่า 22% และ REIT ในสิงคโปร์ปรับตัวลดลงประมาณ 3% นั่นหมายความว่าทั้งในเชิงพื้นฐานและเชิงเปรียบเทียบกับสินทรัพย์กลุ่มอื่นๆ ที่ได้ปรับตัวขึ้นมามาก กลุ่ม REIT ยังมีราคาที่ดี นอกจากนี้อัตราเงินเฟ้อที่ได้มีการปรับตัวขึ้นอย่างต่อเนื่อง แสดงให้เห็นถึงสภาวะเศรษฐกิจที่ปรับตัวดีขึ้น อัตราผลตอบแทนของตราสารหนี้น่าจะยังคงต่ำ เนื่องจากรัฐบาลในหลายประเทศได้มีการออกมาตรการออกมาเยียวยาเศรษฐกิจ อย่างต่อเนื่องจากปัจจัยดังกล่าวทำให้การลงทุนในกลุ่มอสังหาและโครงสร้างพื้นฐาน ซึ่งโดยเฉลี่ยจ่ายปันผล 4-5% ต่อปี มีความน่าสนใจ อย่างไรก็ตาม ยังมีประเด็นที่ต้องติดตามอย่างใกล้ชิด เช่น การแจกจ่ายวัคซีนป้องกันโควิด -19 ให้กับประชาชนจะเป็นไปตามไทม์ไลน์ที่ตลาดได้คาดไว้หรือไม่ เพราะหากผิดไปจากที่คาดการไว้อาจเปลี่ยนเป็นแรงกดดัน ส่งผลให้ตลาดปรับตัวและผันผวนได้ นอกจากนี้ K-PROPI เป็นกองทุนที่ลงทุนในต่างประเทศทำให้มีความเสี่ยงจากความผันผวนของอัตราแลกเปลี่ยนอีกด้วย สิงคโปร์ได้เริ่มทยอยฉีดวัคซีนให้กับกลุ่มเสี่ยง อย่างบุคลากรทางการแพทย์ ไปตั้งแต่เดือนธันวาคมปีที่แล้ว รัฐบาลสิงคโปร์ยังได้มีการกระตุ้นเศรษฐกิจ และเริ่มเปิดประเทศให้กับชาวต่างชาติบางกลุ่ม เข้ามาติดต่อทำธุรกิจ หรือท่องเที่ยวได้บ้างแล้ว นี่จึงเป็นอีกปัจจัยหนุนการฟื้นตัวของเศรษฐกิจประเทศสิงคโปร์ทำให้เรามีมุมมองเชิงบวกต่อการลงทุนในประเทศสิงคโปร์ โดยคาดว่ายังคงเน้นน้ำหนักลงทุนในประเทศสิงคโปร์มากกว่า 50% ของพอร์ตการลงทุน สำหรับประเทศไทย เราคาดว่าค่าเช่าในกลุ่ม retail จะยังคงต่ำกว่าช่วงก่อนโควิด 20-30% ในไตรมาสแรกของปี 2021 อย่างไรก็ดีในช่วงสิ้นเดือนกุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้ คาดว่าไทยจะได้รับวัคซีนประมาณ 2 ล้านโดส และภายในสิ้นเดือนพฤษภาคมอีกจำนวน 26 ล้านโดส ซึ่งถือเป็นปัจจัยหนุนต่อการเข้าลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ โดยคาดว่าจะเริ่มเห็นการฟื้นตัวของกลุ่มอสังหาริมทรัพย์ โดยเฉพาะกลุ่ม retail ที่น่าจะเริ่มเห็นการฟื้นตัวของเงินปันผลประมาณ 22% จากปีที่แล้ว ดังนั้น K-PROPI จึงเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ดีในการลงทุนในช่วงที่ภาวะดอกเบี้ยอยู่ในระดับที่ต่ำและเศรษฐกิจมีแนวโน้มที่จะฟื้นตัวจากโควิด -19 ขอบคุณสำหรับความไว้วางใจและพบกันใหม่สวัสดีครับ
กสิกรไทยบริการทุกระดับประทับใจ